สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับตี๊ปนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาบอกวิธี การเปิดหน้ายางสองหน้า เปิดหน้ายางสองหน้าเพื่อให้ได้น้ำยางสองเท่านะครับ ก็ มาดูต้นนี้กันนะครับ เดี๋ยวผมจะไป ต้นนี้คือยางหน้าต่ำนะครับ ยางหน้าต่ำแล้วก็ พร้อมจะขึ้นหน้าใหม่แล้วครับ พร้อมจะขึ้นหน้าใหม่ เราใช้เทคนิคการกรีด หน้านี้หน้าหนึ่งแล้วก็ มากรีด หน้าสูงอีกหน้าหนึ่งนะครับ เพื่อให้ได้น้ำยางสองเท่านะครับ จะได้น้ำยางทั้งข้างบนข้างล่างนะครับ แต่ มันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เรา จะอยู่สูงประมาณนี้แล้วเราไปเปิดข้างบนก็ได้นะครับ เพราะว่า น้ำยาง ท่อน้ำยางกับตัวนี้กับตัวบนมันคนละท่อกันครับ เราเปิดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะกรีดดู หน้าต่ำนะ ก็เปิดอีกหน้าหนึ่งครับ ดูหน้าสูงนะครับ ยางก็จะไหลลงมานะครับ นี่ครับ อันนี้ไหล ผิดเราก็ลูบๆให้มัน เข้าไปนะครับ นี่ครับ จะได้น้ำยางสองเท่านะครับ แบบนี้นะครับ แต่ ผมอยากจะแนะนำว่า ถ้าต้นใหญ่ๆต้นใหญ่ๆหรือต้นที่สมบูรณ์ครับ เปิดแบบนี้เลยนะครับ เปิดสองหน้าแบบนี้เลยครับแต่ผมว่าต้นเล็กไม่แนะนำให้เปิดสองหน้านะครับ ต้นเล็กสงสารมันครับ เอาต้นใหญ่เอาไปเลยครับ เปิดเอาเลยครับ นี่ก็สองหน้านะครับ ต้นนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็ยังเหลือสูงอยู่เหมือนกันครับ ผมยังเหลือสูงเหมือนกัน ผมเปิดสองหน้าเหมือนกันครับตัวนี้ ต้นนี้ค่อนข้างใหญ่นะ สองหน้านี่ก็สองหน้าครับ เปิดแบบนี้จะได้น้ำยางสองเท่านะครับ ยางหน้าต่ำก็จะออกค่อนข้างเยอะนะครับ ยางหน้าบนก็จะออกเยอะนะครับ ต้นที่เขาสมบูรณ์นะครับ ต้น ข้างบนไหลเร็วครับ ต้นนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับ ใหญ่ เปิดแบบนี้ระบบท่อน้ำยางเนี่ย ระบบท่อน้ำยางเขาอยู่คนละส่วนกันครับ ไม่ต้องกลัวโทรมนะครับ แต่ ถ้าจะเปิดแบบนี้นะครับ ต้นต้องใหญ่หน่อยนะครับ ถ้าต้นเล็กๆอย่าไปเปิดนะครับ สงสารมันครับ ต้น นี้ก็ค่อนข้างใหญ่ครับ เปิด นี่ผมก็จะไม่ได้กรีดแล้วนะครับ เหมือนดูว่าเหมือนฝนจะตกแล้วนะครับ ผมก็ ไม่ได้กรีดให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะเสีย น้ำยางมาเฉยๆนะครับ อันนี้ก็ นี่กรีดหน้าหนึ่งแล้วก็อีนี่หน้าหนึ่งครับ ถ้าเทคนิคการกรีดแบบนี้นะก็คือ เราต้องกรีด วนซ้ายนะครับ ถึงจะกรีดแบบถึงจะ ให้มันลงมาข้างล่างเพื่อให้ได้น้ำยาง2เท่าได้นะครับ ถ้ากรีดวนซ้ายเนี่ยครับ น้ำยางของเขาจะ ยางของเขามันจะไหลเวียนมาแบบนี้นะครับ น้ำยางของเขาอาจจะไหลเวียนมาแบบนี้นะครับ ที่จริงผม ก็เห็นหลายคนนะครับที่เขากรีดวนขวานะครับ แต่ก็ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ผม ดูคลิปคลิปหนึ่งเขาบอกว่าน้ำยางมันจะไหลเวียนมาทางซ้ายนะครับ ผมก็กรีดแบบนี้มาหลายปี อันนี้ต้นยางตัวนี้มัน18-19 ปีแล้วนะครับ ก็ปกติดีนะ ก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนะครับ ก็ผมกรีดบนซ้ายมาตลอดนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ บางคนก็วนขวาเอานะครับ แล้วแต่ ความเชื่อของแต่ละคนนะครับ ผมก็ไม่ได้ไปว่าใครนะครับ ครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ดูเหมือนฝนจะตกแล้วนะครับ ก็ จะมาบอกวิธีการกรีดให้ ยางสองหน้านะครับ เพื่อให้ได้น้ำยาง2เท่านะครับ ครับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ